คุณแม่แตงโมจัดงานวันเกิดพร้อมเปิดคำอวยพรปอและโรเบิร์ตร่วมงานวันเกิดคุณแม่ด้วย พร้อมยังเผยว่า ดีใจที่เห็นเราสองคนเป็นลูก ท่ามกลางคำอวยพรมากมายถูกส่งมอบให้กับคุณแม่พนิดาสิริยุทธโยธิน คุณแม่ของนางเอกสาวอย่างแตงโมภัทรธิดา ผู้ที่ร่วงลับจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับ จากเหตุการณ์พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทจนเสียชีวิต ซึ่งล่าสุดคุณแม่ได้จัดงานคล้ายวันเกิด ข้ามคืนเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา พร้อมขอบคุณสื่อที่ได้ทำข่าวลูกสาวมาตลอด 4 เดือน อีกทั้งงานวันนี้ยังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่คุณแม่เชิญมาร่วมงาน นั่นก็คือปอตนุภัทรและโรเบิร์ตสองคนบนเรือสปีดโบ๊ท โดยทางคุณแม่ได้เผยว่ายังคิดถึงลูกสาวอยู่ทุกวัน ตอนนี้ชีวิตสงบขึ้นและสบายใจขึ้น หลังผ่านเรื่องทุกข์มากว่า 4 เดือน หลังถอนคดีต่างๆ เพราะให้อภัยหมดแล้ว เพราะให้อภัยและรู้สึกปลงกับคดีพร้อมร้องเพลงเดียวดายให้กับแขกที่มาร่วมงานได้ฟัง ซึ่งงานในวันนี้ทางด้านคุณแม่ยังได้เชิญทนายเดชาและนายมงคลกิจรวมถึงปอและโรเบิร์ตมาร่วมงานอีกด้วย ซึ่งทางด้านคุณแม่ยังบอกอีกว่า ที่ไม่ชวนคนบนเรือที่เหลือเพราะไม่สนิท ยังคาใจกับกติกเพราะไม่เคยมาขอโทษ ส่วนที่กรณีที่คนบนเรือกติกและแซนจะฟ้องไม่กังวลเพราะคิดว่าเขาจะไม่ทำ โดยทางเรื่องเล่าเช้านี้ได้เผยถึงสัมภาษณ์ของปอและโรเบิร์ตขณะมาร่วมงานวันเกิดครั้งนี้ พร้อมเปิดคำอวยพรถึงคุณแม่แตงโม โดยปอเผยว่าเพิ่งสร้างพระมา ขอคุ้มครองคุณแม่ คุณแม่สวยอยู่แล้ว Happy Birthday คุณแม่นะครับ โดยโรเบิร์ตเนี่ยได้อวยพรคุณแม่ว่า ขอให้คุณแม่แข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับ ซึ่งทางด้านแม่เองก็เปิดใจว่า นึกว่าปอจะไม่มา ก่อนที่ปอได้เผยว่า มาแน่นอนครับ รับปากคุณแม่ไว้แล้วต้องมาครับ วันนี้คุณแม่ให้เกียรติเชิญพวกเราทั้งสองคน เรารู้สึกดีใจที่คุณแม่เห็นเราสองคนเป็นลูกแล้ว วันนี้เราก็มาขออนุญาตมาเป็นลูกชายของคุณแม่ เรียกว่าเป็นหนึ่งสักขีพยานในการที่เป็นลูกชายที่ดูแลคุณแม่ด้านคุณแม่เผยว่าจริงๆเป็นลูกกันมา 4 เดือนแล้ว ลูกชายสองคนนี้ก็น่ารักนะคะ ทั้งคู่เลย แม่ก็ดีใจที่มีลูกที่พูดกันรู้เรื่องไม่งอแง เมื่อถามถึงกติกอดีตผู้จัดการของแตงโม คุณแม่ขอไม่ตอบเรื่องดังกล่าวเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของคุณแม่ เราคุยเรื่องวันเกิดคุณแม่ดีกว่า ยังไงทางเพจมาดามเม้าท์นะคะก็ขอร่วม Happy Birthday พนิดา หรือคุณแม่แตงโมนั่นเองค่ะ รวมไปถึงหนุ่มปอและหนุ่มโรเบิร์ตนะคะ ที่ได้มาร่วมงานวันเกิดของคุณแม่ในเมื่อคืนนี้ค่ะ และยังได้อวยพรคุณแม่เนี่ยให้สวยวันสวยคืนสุขภาพร่างกายแข็งแรง และขอบคุณคุณแม่แตงโมที่เห็นทั้งสองคนเนี่ยเป็นลูกชายอีกคนหนึ่งด้วยค่ะ และเมื่อถามถึงกติกอดีตผู้จัดการของแตงโม คุณแม่เนี่ยบอกว่าไม่ขอพูดถึงดีกว่า เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของคุณแม่นั่นเองค่ะ ยังไงทางเพจมาดามเม้าท์นะคะก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ